รับคำท้ามาจากหงโย AF10 วันนี้ไอแบ็กเก็ตนะคะก็ ขอท้าต่อไปยัง
ใบกลับแล้ว
พร้อมค่ะ
เอาไปกลับไงอ่ะ เออโล่งเลย
กลับ
ไปกลับไงอ่ะ
ค่ะวันนี้ขบวนพร้อมแล้วนะคะ พูดอะไรบ้างคะ
อ๋อกลับบ้านไม่ได้แล้วอ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปถอยมาทับพี่เลยก็ได้นะ ชนพี่เลยก็ได้นะพี่
เตรียมอาบน้ำค่ะ ไปแล้วนะ
อ้าวมาติงมา มาติงมาดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนน AF10 นะคะ รับคำท้านะคะมาจากหงโย AF10 นะคะ ก็จะมาส่งคุณต่อไปนะคะ ที่ลูกเน่ AF10 นะคะ พี่แอน AF6 ค่ะ เก่งมากคนนี้และสุดท้ายนะคะ พี่เตชินค่ะ ค่ะ แล้วก็ครูพินครู เอ๋ค่ะค่ะส่งค่ะ
สวยค่ะไปแล้วก็ไปบ้าน
ค่ะพร้อมค่ะพร้อมพร้อม
วันนี้ในบ้าน วันนี้ในบ้านแค่กูโลก
เสร็จเถอะตีนกูเนี่ยไอ้บักเก็ตแล้วเนี่ย
ไม่โดนยังไง
โอ้ยอย่าเลย ไม่มีตังค์ทำบุญ
ถามว่าสบู่ยังติดไหม